สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทางช่องลีทองจี Channel ด้วยนะครับผม วันนี้ก็ พักคลิป มือสองไว้สัก หนึ่งคลิปแล้วกันครับผม พอดีติดภารกิจครับพี่น้องจากที่วันก่อน เอาเครื่องเสียงมาให้ชมว่าผมก็เล่นเครื่องเสียงเหมือนกันครับผม โอ้นะมีงานเข้ามาเลยครับผม วันนี้ก็เป็นงานฌาปนกิจครับผม ก็ เอาตู้ต้นมะพร้าวนะครับผมมาลงหน้างานเดี๋ยวพามาชมครับบรรยากาศการลงงาน นะฮะวันนี้ก็นี่เลยครับผม เบส4กลาง4ฮอน2แหลม1ครับผมนี่ ตั้งกันแบบง่ายๆแบบนี้เลยครับพี่น้องนะฮะอันนี้ก็จะเป็นชุด เคลื่อนที่เร็วนะครับผมก็ของผมจะมีอยู่2ชุดนะฮะอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นชุดผีเสื้อครับผม อันนี้ก็จะสำรองไว้ที่บ้านเมียนะฮะนี่ครับพี่น้อง พอเราเอารถกระบะเทียบปุ๊บก็ยก ขึ้นแป๊บเดียวครับผมตั้งเสร็จแล้วครับผมนี่นะฮะอันนี้ก็ จะตั้งเฉียงหา ตำแหน่งของพระคุณเจ้าเลยนะครับผมนี่ครับปรำพิธีจะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับผมปรำพิธีอยู่ประมาณนี้ฮอนก็หันเข้า1ครับผมหันออก1อันนะครับผม วันนี้ก็จะเป็น18นิ้ว4ดอกนะครับแล้วก็ในส่วนของกลางก็จะเป็น กลางกระดาษ12นิ้วนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นของคันนี้ นะฝั่งนู้นก็น่าจะเป็นของ Artec หรือเปล่านะแหลมก็จะเป็น P Audio 750นะครับตัวนี้เล่น2ทางนะครับ ผมจะค่อม C เลยนะครับตัวนี้ ส่วนฮอนก็นี่เลยครับผม ค่อนข้างที่จะเอายากนิดนึงครับพี่น้องเพราะว่าฮอนค่อนข้างที่จะอยู่ต่ำนะครับ นี่นะฮะ ออกงานแล้วครับพี่น้องนะฮะโอ้นะฮะโชคดีมากเลยนะครับเอาเครื่องเสียงมาให้พี่น้องได้ชมวันนั้นนะครับวันนี้ก็ได้รับงานเลยครับผมงานศพนะ นี่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของขุมพลังนะครับติดตั้งอยู่ตรงไหน นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของงานนะครับ งานนี้ใช้เต็นท์ทั้งหมด4เต็นท์นะครับผมนะไฟเต็นท์ก็เต็นท์ละ2นะครับ แล้วก็ตามครัวสปอตไลท์นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ชุดเครื่องเสียงชุด power นะครับผมก็จะเอามาไว้ตรงนี้นะครับ ชุดนี้จะไม่ใช้ step นะครับผมชุดนี้ผมจะไม่มี step นะครับก็ ผมว่าเป็นที่ลงตัวนะชุดนี้ จะไม่ ต้องใช้ step เลยนะครับก็คือใช้ power 1000A 1 ตัว แล้วก็ตัว 400A 1 ตัวนะครับอุปกรณ์เครื่องปรุงก็จะมีเป็น Cross Direct PA DBX 1 ตัวนะครับแล้วก็เป็น Mix XA 12 นะครับอีก1ตัวแค่นี้เองนะครับอุปกรณ์ก็จะมาแค่นี้ นะฮะแล้วก็โน้ตบุ๊กนะครับ แล้วก็จะเป็นโต๊ะนะที่ผมผลิตเองทำเอง นะครับแล้วก็จัดจำหน่ายด้วยนะครับถ้าว่าท่านใดที่สนใจก็ ของผมจะใช้เป็นขนาดสูง60นะครับนี่นะจะไม่สูงจนเกินไปแล้วก็จะเป็นในส่วนของลัง ใส่ สายไฟ2อันแล้วก็จะเป็นลังใส่อุปกรณ์ไม้สาย นะครับ ของผมจะไม่ได้ใช้ไมค์ลอยนะครับพี่น้องนะนี่นะครับไมค์ลอยเคยมีไหมมีครับผมเป็น 24D แต่ว่า รู้สึกว่าไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับส่วนมากจะชัวร์กับ ไมค์สายดีกว่านะครับอันนี้ก็จะใช้เป็นไมค์สายนะครับเวลา ไมค์สายของผมนี่จะให้เขาทำสายให้ประมาณ30เมตรนี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นระยะ ที่คุมนะครับส่วนตู้ลำโพงก็จะหันเฉียงออกนิดนึงนะครับเวลาคุมเสียงก็ใช้สมาร์ทโฟนเดินไปตำแหน่งพระเลยนะครับจุดที่ ตู้ลำโพงเราหันนะครับแล้วก็ปรับเสียงตรงนั้นเลยนะครับ ตัวนี้ผม ใช้เป็น DBX Driver Rack นะครับผมเอาไมค์ไปไว้ตรงตู้น้ำแข็งนะครับห่างจากดอกลำโพงก็น่าจะประมาณ6เมตร นะครับแล้วผมก็ทำ auto feedback นะครับก็คืออะไรไอ้ที่จับสัญญาณหอนนะครับก็จะอยู่ตรงประมาณตู้น้ำแข็ง นะครับก็ระยะออกมาจากหลังตู้น้ำแข็งนี่ก็เจ้าตัว Driver Rack PA ตัวนี้ก็โอเคอยู่ครับผมนะฮะคัด EQ อัตโนมัติเลยนะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับ cross ตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น 260 นะครับหรือว่าจะเป็น DBX ตัวนี้นะครับก็จะมี Auto Feedback ก็จะช่วยในทางด้าน ไมค์หอนได้ถือว่าช่วยได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับค่อนข้างที่จะโอเคเลย นะครับ นี่ประมาณนี้แล้วครับพี่น้องนะฮะในส่วนของการใส่เต็นท์ผมก็จะใส่ประมาณนี้นะครับ นี่นะเริ่มต้นที่ตรงกลาง นะเต็นท์ละ2นะครับก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็เดินสายให้เรียบร้อย นะส่วนวันนี้ไม่มี step นะครับก็ใช้เป็นสายไฟ 2.5 เข้าหม้อไฟใหญ่เลยนะครับแล้วก็เข้าหม้อแปรเข้าชุด ปลั๊กไฟ Modify นะครับวันนี้ไฟก็จะอยู่ที่234นะครับโดยที่ไม่ต้องผ่าน step ใดๆทั้งสิ้นนะครับ วันนี้ก็เอามาให้ชมแล้วกันนะฮะได้ออกงานแล้วแหละพี่น้องเอ้ยนะฮะ งานศพแถวบ้านผมก็คืนละ 1,000 บาทครับผมนะฮะไฟทางวันนี้ลงให้9ต้นครับผม นะอีกต้นหนึ่งไม่ได้ลงให้นะครับนี่ก็จะเป็นไฟทางนะครับ นี่นะครับลงให้ตั้งแต่นู้นปากทาง นะครับระยะก็นู่นเลยครับผมจนถึงนู่นเลย นะฮะจะมีอยู่ทั้งหมด10ต้นนะครับแต่ว่า ฝั่งโน้นหน้าบ้านเขาผมเลยไม่ได้ใส่นะครับตอนนี้ก็เปิดพระเทศอยู่นะครับผมบรรยากาศ สวดก็ไม่ได้เปิดแรงแล้วครับนี่ครับก็อยู่ที่ประมาณ 11 นาฬิกานะครับส่วนเสียงกลางนี่เร่งน้อยมากเลยครับผม นะน่าจะประมาณ7 นาฬิกานะครับอ่ะเดี๋ยวลองฟังดูครับผม
แต่กายของเงา นี้ได้มีมาอยู่ในโลกหากเป็นพ่อแม่เลี้ยงเพียงพร้อมพังเสมอ
อันนี้ผมเอาเบาๆนะครับ
คิดให้ดีแน่เด้ออย่าเฟ้อปวงลืมหลังไผว่ายังลืมคุณอย่าบุญเดใจเสียง อย่าเลยเพ้ ฟังหน่วยนั้นมินกวยบ่คึดเทียบบ่มี พ่อแม่กะบ่มีมือนี้คะนิ่งพ่อบ่ละคุณ คิดแต่พี่หอดพุนให้กะจางจุงจิตจังศีลชีวิตพ่อแม่ตนนั้นทนสร้าง บ่ต้องนำมังหลายแนวทางเก่าอยู่ยุ่มมือ
ฮะคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้แล้วกันนะฮะขอบคุณกับการติดตามรับชมด้วย นะครับก็เอามาให้ชมแล้วกันนะครับบรรยากาศออกงานกันแบบง่ายๆแบบนี้เลย
นั่งอยู่นี่ ฟังอยู่นี่ล้วนแต่เป็น
นะครับพี่น้องท่านใดที่ออกงานยังไงก็
ผู้ นั้นมาแล้วสู่ปะตัง
คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับวันนี้ก็ถือว่าตู้ต้นมะพร้าวถือว่าหมานมากครับผมได้งานอีกแล้วนะขอบคุณพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ
พ่อแม่เฮาเสือเขาทั้งบ้านอุป ถากะพิ